ครับวันนี้มา อัปเดตการใช้งานของอินเวอร์เตอร์ครับ อินเวอร์เตอร์ 24 โวลต์ 3.2K ครับ ของ powmr หลังจากใช้งานมาประมาณ 6 เดือนได้ครับผม 6 เดือนเต็ม 6 เดือนเต็มครับ แล้วทีนี้เรามาดูการตั้งค่าของ การชาร์จการ ตั้ง ต่ำตัดโหมด อะไรต่างๆเกี่ยวกับ powmr รุ่นนี้นะครับผม <coughs> ขออภัยครับ powmr รุ่น 3.2K 24 โวลต์ครับผม แบตก็จะเป็นแบตลิเธียมนะครับผม การตั้งค่าก็ไม่มีอะไรมากครับก็เหมือน อินเวอร์เตอร์ไฮบริดทั่วๆไปครับของผมรุ่นนี้ ผมไม่ได้ต่อการไฟฟ้าเข้าครับผม ผมทำการใช้แต่แบตอย่างเดียวเลยครับกับโซล่าเซลล์ครับตอนกลางวันครับ นี่ครับเดี๋ยวมาเริ่มการตั้งค่ากันเลยนะครับผม สำหรับเครื่องผมนะครับผมแล้วก็เป็นแบตลิเธียมนะครับ ถ้าแบตแบบอื่นก็ อ่านในคู่มือเพิ่มเติมครับผม เรามากดปุ่มนี้ก่อนกันเลยนะครับ โอเค กดแช่ไว้เลยครับ กดปรับลงมาครับโหมด 01 เราจะเป็น SBU นะครับผม ใช้โซล่าแล้วก็แบตแล้วก็การไฟฟ้าครับแต่ของผมไม่มีการไฟฟ้าร่วมนะครับผม แล้วก็กดดาวลงต่อครับเป็น โหมดนี้ 02 จะเป็นโหมดการชาร์จครับผมผมชาร์จโซล่าด้วย 40 แอมป์ครับแบตเตอรี่ลิเธียมของผม เป็นระบบ 24 โวลต์ 200 แอมป์ ผมชาร์จที่ 40 แอมป์ครับ แผงใช้ 550 วัตต์ 3 แผงครับอนุกรมกัน ก็ ชาร์จเต็มได้ภายใน 1 วันครับผม 2 แล้วนะครับผม ต่อไป 03 นี้ผมตั้งค่าเดิมเขาเลยนะครับผม 05 05 จะเป็น USE ครับผม สำหรับแบตลิเธียมนะครับต้องตั้งโหมด USE ครับ นี่ครับ ถ้าเป็นแบตตะกั่วหรือแบตเจลก็ แบตตะกั่วหรือเจลก็กด ตัว Enter อีกทีครับ นี่ครับเขาก็จะกระพริบตรงนี้ แล้วเราก็ลองเลือกดูครับ นี่เป็นแบตเจลครับ นี่เป็นแบตน้ำครับ ส่วนนี้จะเป็นแบตลิเธียมครับผมลิเธียม ฟอสเฟตหรือลิเธียมไอออนเราก็ ใช้ตัวนี้ครับผม ต่อไปนะครับ โหมด06ผมตั้งเป็น LFD ครับ โหมด07ครับ ตามนี้เลยครับผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะหมายความว่าไงครับ อันนี้09นี่คือ ความถี่ครับ50เฮิรตซ์ครับ ตั้งโหมดที่10นี้ ผมตั้งต่ำไว้ที่23โวลต์ครับผม11นี้ใช้การไฟฟ้า เข้าร่วมในการชาร์จตั้งไว้ที่20แอมป์ครับถ้าไม่อยาก ใช้ไฟฟ้าเยอะก็ตั้งไว้ที่10แอมป์ก็พอครับผม12นี่คือผมตั้งไว้24ครับผมเพราะว่าระบบผมเป็น24โวลต์ ไว้เพื่อ การไฟฟ้าช่วยชาร์จครับผม ส่วนโหมด13นี่คือ ถ้าการไฟฟ้าชาร์จถึง 26.5 ก็จะตัดเข้าไปเป็นการใช้แบตครับผม ส่วนโหมดนี้โหมดที่16คือระบบการชาร์จครับผม OSO นี่คือการชาร์จจากไฟจากโซล่าเซลล์โดยตรงนะครับผม ไม่ได้มีการไฟฟ้าเข้าร่วมครับ อันนี้โหมดที่18นี้ปิดเสียง เตือนของเครื่องครับผม เป็น B off ครับผม แต่ถ้าเราอยากตั้งให้มันดังมันเตือนก็ A off A on ครับผม โหมด19ผมตั้งเป็น TEP ครับผม โหมด20นี่คือ ปิดแสงครับปิดแสงหน้าจอคือ L off ครับ Light off ครับผม ปิดแสงหน้าจอเวลาเราไม่ได้กดใช้งานนะครับผมเขาจะปิดของตัวเองประมาณ10 วินาทีมั้งครับเราก็จะปิดครับผม เมื่อกี้เรา โหมดที่ 20 ครับ เราอยู่ที่โหมดที่ 20 อยู่ ต่อไปโหมด 21 alarm ครับ เราเปิดการเตือนของ ปัญหาครับ เวลาเครื่องมีปัญหาเขาจะได้ร้องเตือนครับผม 23 BYD ครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจครับผม ตั้งตามนี้เลยครับ ตามเดิมค่าโรงงานครับ 25 ผมก็ตั้งค่าเดิมโรงงานเลยครับ ส่วนตัวนี้ 26 ผมตั้งเต็มไว้ที่ 28 โวลต์ครับผม ให้หยุดการชาร์จครับ 27 คือพอเวลา เราชาร์จเต็มที่ 28 โวลต์แล้ว ตัวนี้จะเป็นโวลต์ลอยเลี้ยงระบบครับผม ไว้ที่ 27.2 โวลต์ครับผม ส่วนตัวนี้คือต่ำตัดครับ ถ้าต่ำถึง 23 โวลต์ แบตเตอรี่เราต่ำถึง 23 โวลต์ คือให้ตัดการทำงานไปเลยครับผม เพื่อจะได้ save แบตของเราครับ ที่จริงต้องตั้ง 24 นะครับ ถ้าตั้ง 24 แล้วทีนี้เครื่องมันขึ้น Error Code 04 ผมเลยต้องจำเป็นต้องตั้ง 23 โวลต์ไว้ครับผม โอเค เมื่อกี้อยู่หน้านี้นะครับ ก็ ตั้งต่ำไว้ที่ 23 โวลต์นะครับผม ที่เหลือก็ตามค่าโรงงานเลยครับผม นี่ครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ ที่สำคัญหลักๆก็อยู่ประมาณนี้ครับผม โอเค เราก็กดออกไปเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ ชาร์จอยู่ที่ 8 แอมป์ครับ แผงโซล่าผลิตไฟได้วันนี้ครึ้มครับผมได้ประมาณ 800 กว่าวัตต์ครับ 3 แผง 550 วัตต์ 3 แผง ชาร์จเข้าแบตที่ 29 แอมป์ 30 แอมป์ครับผม โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับผม นี่ก็คือ ตอนนี้ผมกำลังซักผ้าอยู่นะครับ คือแบตนี้ไม่ได้ดึงออกจาก การใช้ไฟเลยนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เขาจะ บายพาส จากแผงโซลาร์เซลล์ไปใช้งานได้เลยนะครับผม แล้วก็เหลือจากการใช้เราก็ชาร์จลงแบตเลยครับผม นี่ครับ สังเกตดูที่แบตเราไม่ได้ถูกดึงออกไปใช้เลยครับผม โอเคครับผม ก็โดยรวมแล้วก็ ถือว่า ก็พอ ใช้ได้เลยนะครับผมกับบ้านหนึ่งหลังครับ ที่ใช้ไฟไม่มากครับ ผมก็จะมีทีวีตู้เย็น2เครื่องแล้วก็เครื่องซักผ้า พัดลมทั่วไปครับ แต่ไม่ได้ใช้แอร์ครับผม โอเคครับผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ